สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับหลวงพ่อพัฒน์วัดห้วยด้วนนะครับพระราชมงคลวัชราจารย์นะครับผม เจ้าคุณพัฒน์นะครับของบอยท่าพระจันทร์สร้าง เหรียญนี้เป็นเนื้อชนวนนะครับ หน้ากากทองขาวนะครับ เป็นบล็อกทองคำด้วยนะครับที่ผมเช็คแล้วบล็อกทองคำนะครับ ตรวจสอบแล้วนะเป็นบล็อกทองคำ นะครับ ข้างหน้าก็ตอกโค้ด ยันเถาะนะครับผม ข้างหลังก็มีหมายเลขนัมเบอร์องค์นี้4463แล้วก็ นะครับนะมวลนะฮะ แล้วก็12นักษัตร เนี่ยดูตรงนี้นะฮะ ง่ายๆเลย ถ้าเป็นบล็อกทั่วไปตรงเนี้ยปลายหางนี้ จะยาวนี่สั้นจะตรงพอดีกับตรงขอบมุมนะครับยังไงผมเดี๋ยวทำว่างๆทำคลิปเทียบให้ดูอีกรอบ นะครับหลวงพ่อพัฒน์ท่านก็เป็นพระเกจิ นะครับชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ศิษย์หลวงพ่อเดิมวัดหนอง โพนะครับผม วัตถุมงคลท่านก็มีประสบการณ์เยอะมาก นะครับเหรียญนี้สวยนะฮะบล็อกทองคำด้วยองค์นี้ นะผู้คนก็ต่างเสาะแสวงหาวัตถุมงคลท่านมาคุ้มครองป้องกันภัยให้โชคลาภกัน ท่านใดนะครับสนใจ มาพร้อมกล่องเดิมๆนะครับมีกล่องเดิมมานะครับเป็นกล่องเดิม เหรียญเจ้าสัว ถ้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องโทร 0969540808 หรือ 0814203001 ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ